อ่า
อ้าวมวลร้อยหนึ่ง
เข้าสู่แอป TikTok นะคะ จากนั้นเรากดบวกค่ะ กดบวกแล้วกดอัปโหลดนะคะ เลือกคลิปวิดีโอที่เราอยากจะลงนะคะ จากนั้นให้กดถัดไปค่ะ อ่า ทีนี้นะคะเราจะมาใส่แถบตัวอักษรกันค่ะ เริ่มจาก กดข้อความด้านบนขวามือนะคะ จากนั้นให้มากดที่แป้นพิมพ์ กดจุดค่ะ อ่า หนึ่งจุดเสร็จแล้วใช่ไหมคะ ให้มากดตรงที่ตัวอักษร A ที่เป็นบล็อกอะค่ะ ด้านซ้ายมืออันแรกเลยนะคะ กดไป หนึ่ง สอง ให้ขึ้น เป็นแถบสีค่ะ อ่า พอขึ้นแถบสีขาวเสร็จแล้วนะคะ ให้เรากดเคาะค่ะ กดเคาะในแป้นพิมพ์ที่ขึ้นคำว่าไทยอะค่ะ อ่า เคาะไปเรื่อยๆนะคะ ตัวอักษ-แถบสีก็จะค่อยๆยาวขึ้นนะคะ นี่เลยค่ะ ยาวขึ้น ยาวขึ้น เคาะไปจนสุดนะคะ โอเค พอเสร็จแล้ว ให้เรากดเสร็จสิ้นค่ะ อ่า แล้วเราเอามือไปแตะที่แถบนะคะ ลากลงมาด้านล่าง อยากจะเอาไว้ตำไหน ตำแหน่งไหนของคลิป ลากได้เลยนะคะ จากนั้นใช้นิ้วค่ะ จิ้มไปที่แถบนะคะ สามารถขยายให้ใหญ่ขึ้นหรือเล็กลงได้เลยนะคะ แล้วแต่ตามเราอยากจะได้เลยนะคะ อ่า เราจะได้แถบมาหนึ่งแถบแล้วนะคะ แล้วสมมุติสีขาวไม่ชอบไม่อยากได้อยากเปลี่ยนสีให้แตะไปที่ อ่า แถบค่ะหนึ่งครั้ง แล้วจะขึ้นข้อความนะคะ ให้เรากดแก้ไขค่ะ อ่า พอขึ้นคำว่าแก้ไขเสร็จแล้วนะคะ พอขึ้นคำว่าแก้ไขเสร็จแล้วนะคะ ให้เราเลือกสีเลยค่ะ สีจะอยู่บรรทัดที่สองนะคะ จะเป็นกลมๆ จะใส่สีเหลือง สีเขียว สีฟ้า ได้เลยนะคะ ตามชอบเลย อ่า อยากจะใส่สีไหนใส่ได้เลยนะคะ อ่า พอได้สีแล้วให้กดเสร็จสิ้นค่ะ อ่า เลื่อนในตำแหน่งที่เราอยากได้เลยนะคะ โอเค หลังจากนั้นนะคะ อยากได้แถบเพิ่มอีกสักเส้นหนึ่ง ให้กดที่ข้อความค่ะ ตัว A นะคะ อ่า ให้กดจุดค่ะ หนึ่งจุด แล้วมาที่ตัวอักษรเป็นตัวบล็อกตัว A ด้านซ้ายมืออันแรกเลยค่ะ อ่า กดไปให้ขึ้นแถบสีนะคะ หลังจากนั้นให้กดเคาะตรงคำว่าไทยค่ะ เคาะเพื่อให้แถบสีของเรายาวขึ้นนะคะ อ่า โอเค พอได้แล้วใช่ไหมคะ สีขาวไม่อยากได้ อยากจะได้เป็นสีเหลือง สีดำ สีแดง แล้วแต่ชอบเลยนะคะ อ่า เราเคาะได้เลยค่ะ เคาะตรงบล็อกได้เลยนะคะ เพื่อให้ขึ้นแถบจะเอาแบบโปร่ง แบบใส แบบทึบได้หมดเลยนะคะ อ่า พอได้เสร็จแล้วใช่ไหมคะ เราก็เลื่อนมาไว้ด้านล่าง ขยายแถบให้มันใหญ่หน่อย โอเค ได้แล้วนะคะ อ่า เราจะได้แถบสองแถบแล้วนะคะ หลังจากนั้นเราจะมาพิมพ์ตัวอักษรค่ะ กดไปที่ข้อความนะคะ แล้วก็พิมพ์ตัวอักษร มะกอกสดสด อ่า ข้อความแบบนี้ดูไม่สวย อ่า อยากจะได้ข้อความสวยๆนะคะ ก็ด้านซ้ายมือที่เป็นตัวบล็อก A เหมือนเดิมเลยค่ะ อ่า เห็นไหม จะเริ่มมีตัวอักษรหลายๆแบบเลยค่ะ อ่า แบบนี้นะคะ ไม่อยากได้สีขาว อยากได้สีอื่น เราก็กดเปลี่ยนสีด้านล่างเลยค่ะ อยากจะเอาสีไหน อ่า ได้หมดเลยค่ะ อืม สมมุติสีนี้นะคะ ได้และ กดเสร็จสิ้นค่ะ อ่า มาวางด้านล่าง วางด้านล่างได้เลยค่ะ อ่า หลังจากนั้นอยากได้ข้อความแถบด้านล่างอีกแถบหนึ่งให้กดข้อความนะคะ อืม พิมพ์ตัวอักษรเลยค่ะ จิ้ม พริก กะ เกลือ อืม เสร็จแล้วอยากเปลี่ยนแบบตัวอักษรนะคะ ได้แบบนี้แล้วอยากจะเปลี่ยนสี โอเค เรียบร้อย อ่า เราก็จะมาวางเลยค่ะ อืม วางเสร็จแล้วนะคะ ประมาณนี้เลยจ้า หรือว่าเราอยากจะแก้ไขตัวอักษรได้เลยนะคะ แตะไปที่ข้อความหนึ่งครั้ง ขึ้นคำว่าแก้ไข ให้กดแก้ไข แล้วก็จะมาใส่อีโมจิก็ได้ค่ะ อืม ให้กดตรงแถบด้านล่างสุดเลยนะคะ มันจะมีคำว่าตัวอักษรเห็นไหม อ่า ใส่อีโมจิ หลังจากนั้นก็กดเสร็จสิ้นเห็นไหมคะ อ่า ก็จะมาขึ้นตรงนี้แล้วนะ อ่า สมมุติด้านล่าง ตัวอักษรเราแบบอยากเปลี่ยนค่ะ ไม่อยากได้สีนี้เลย อ่า เปลี่ยนได้หมดเลยนะคะ เห็นไหมคะ โอเค ก็จะดูคลิปแบบดูดีขึ้นใช่ไหมคะ อ่า อยากได้โลโก้ประจำช่องค่ะ ให้แตะไปที่คำว่าสติกเกอร์ สติกเกอร์จะอยู่บรรทัดที่สอง ข้างล่างคำว่าข้อความนะคะ อ่า จากนั้นบรรทัดแรกเลยค่ะ จะมีคำว่า เอ่อ จะเป็นคำว่ารูปภาพแล้วก็มีตัวอักษรบวกค่ะ อยู่ในบรรทัดแรก ช่องที่สาม อ่า ก็จะมีรูปภาพขึ้นมาใช่ไหมคะ เผื่อว่าใครมีโลโก้นะคะ ให้กดโลโก้ไว้ ช่องของช่องของครูบ้าจะมีโลโก้นี้นะคะ อ่า พอแตะโลโก้ช่องมานะคะ ให้กดอัปโหลดเพื่อลบพื้นหลัง อ่า กดไปหนึ่งครั้งนะคะ เอ ไอ จะทำงานให้กับเราเลยโดยอัตโนมัตินะคะ เดี๋ยวรอ เอ ไอ สักครู่นะคะ นี่เลยตัดมาแล้วนะคะ โอเค เรียบร้อยกดตกลงค่ะ อ่า สติกเกอร์ช่องจะมาแล้วนะคะ ให้วางด้านบนซ้ายมือหรือขวามือก็ได้ค่ะ สามารถปรับขนาดใหญ่เล็กได้นะคะ ใช้มือขยายเลยค่ะ ใช้สองนิ้วจับแล้วขยายให้เล็กให้ใหญ่ตามชอบเลยนะคะ โอเค หลังจากนั้นนะคะ อยากจะใส่สติกเกอร์เพิ่มได้เลยค่ะ กดไปที่คำว่าสติกเกอร์เหมือนเดิมเลยนะคะ อ่า เราจะมีชื่อช่องสวยๆแล้วค่ะทุกคน ทำให้คลิปของเราอ่ะดูหรูหราขึ้นมากๆเลย อ่า ถ้าอยากได้สติกเกอร์เพิ่มนะคะ กดคำว่าสติกเกอร์ จะพิมพ์ค้นหาก็ได้ค่ะ โอเค สมมุติได้นี้มาแล้วนะคะ อยากได้สติกเกอร์อันไหนเราก็หาเลยค่ะ หามาเสร็จตามชอบเลยนะคะ อยากได้อันไหน โอเค อันนี้นะจ๊ะ อ่า อยากได้อันนี้ จะเอาอันเนี้ยค่ะ ไปวาง ไปวางนะคะ ไปวางใต้ช่องทำให้ดูแบบดูมีอะไรอะไรนิดอะค่ะ นั่น โอเคนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ โอเค ใส่เรียบร้อยแล้ว เราก็มาใส่เสียง กดเพิ่มเสียงตรงกลางเลยนะคะ อ่า ค้นหาเสียงค่ะ
อีกฝั่งของพระ
เลือกเสียงเพลงที่เราชอบนะคะ
ฉันจึงเฝ้า เธอจะกลัวหรือเปล่าและเธอจะกลัวหรือเปล่า หาตัวเอง มันตึกตึกตัก Rolling with the เธอจะกลัวหรือเปล่าและเธอจะกลัวหรือ This is my You're the light, you're the night, you're the color. หากตอนกลางคืนลบ ให้ดาวบนฟ้าเป็นพยานความรัก ใครบางคน
โอเคนะคะ ได้เพลงแล้ว สติกเกอร์สวยแล้ว แถบตัวอักษรสวยแล้วนะคะ โอเค ให้กดคำว่าถัดไปเลยค่ะ อ่า จากนั้นใส่แฮชแท็กนะคะ มะกอกสดสด อ่า พริกเกลือ อ่า ใส่แฮชแท็กไปเลยนะคะ ห้องครัว TikTok กับข้าวบ้านๆ มาดีนาโค้ดขับ TikTok พากิน อืม ห้องครัว ความรู้คู่ครัว โอเค ได้และกดโพสต์เลยค่ะ นี่นะจ๊ะ ไปแล้วนะคะทุกคน ไปแล้วจ้า นี่กดที่โปรไฟล์ของเรานะคะ ก็จะขึ้นคลิปวิดีโอที่เราทำไว้เมื่อกี้เลยค่ะ
มาให้เป็นไม้บู
อ่า
โย
เห็นไหมคะ
จะมองจะมอง love you love you
อ่าเรียบร้อยค่ะ
อยากเป็นให้ไหมวันนี้ก็ใจที่มารักกันรู้จะทำให้
โอเค